สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแพตตี้ก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่เสรีไทย 68 แยก 1 เช่นเคยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ มีรถนะคะเข้ามาอัปเดตนะคะ เอามารีวิวให้ชมกันอีกคันนะคะ เป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นคันสีแดงคันนี้นะคะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียนนะคะ3ทเท่าคอละครังนะคะ5824นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Nissan Navara นะคะ 2.5 ตัว E นะคะ เป็นตัว Black Edition เป็นปี 2020 นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นตัว cab นะคะ เป็นตัวเกียร์ manual นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าใครนะคะ หรือว่าพี่ๆลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาตัว Nissan Navara นะคะนะเอาไว้ใช้งานหรือว่าเป็นสาวก Nissan นะคะ แนะนำเลยนะคะ รถคันนี้รถสวยๆนะคะ รถเข้ามานะคะ สภาพสวยรถสีเดิมเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ รถไม่มีกลับสีแน่นอนนะคะ ได้เป็นตัว Black Edition นะคะ ได้เป็นคันสี ดำแดงนะคะ เป็นแดงดำเลยนะคะคันนี้ที่อยู่ข้างหน้านะคะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะปฏิฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามค่ะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปฏิด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้นะคะไม่พลาดในการนะคะอัปเดตรีวิวนะคะรถเข้าใหม่ให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใน ตัวรถกันเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้มาเป็น ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นตัวลูกแก้วนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running นะคะ เป็นตัวไฟ LED นะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวชุดโคมไฟนะคะคันนี้นะคะ สวยเลยนะคะ ไม่มีลายแตกงานะคะ สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ เป็นชุดโคมไฟที่มาจากโรงงานนะคะ สภาพตัวรถคือไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ รถพร้อมใช้งานรถสภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนถัดมานะคะ มาดูในส่วนของตัวกระจังหน้าคันนี้นะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ ได้มาเป็นสีดำ Piano Black นะคะนะมาพร้อมกับตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นตัว Nissan นะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ นี่คือในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะสปอตไลท์จากโรงงานนะคะสำหรับตัวกันชนนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะได้ตัวช่อง ระบายอากาศมาเป็นตัวพลาสติกสีดำนะคะ แต่งด้วยตัวสติกเกอร์คาดสีส้มตรงกลางนะคะ ให้ดูสวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเฉพาะของตัว Black Edition เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของยางกับแม็กคันนี้กันนะคะสำหรับตัวยางกับแม็กนะคะคันนี้นะคะเป็นแม็กเดิมแม็ก แท้จากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กดำเงานะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ สภาพตัวแม็กบอกเลยว่าไม่มีรอยกินฟุตบาทนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตัวยางนะคะ ได้เป็นยางโตโยนะคะ มา พร้อมกับยางปี ใหม่ๆนะคะ ตัวนี้ยางได้เป็นปี 2020 นะคะ ตัวดอกยางนะคะ พร้อมใช้งานสภาพยางใหม่ๆรถพร้อมใช้งานไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ ได้ไป ใช้งานได้เลยนะคะ รถไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะคะ ไม่ต้องไปตรงไปแต่งอะไรนะคะ รถพร้อมใช้งานเลย ในส่วนของตัว โครงสร้างนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างซุ้มล้อนะคะ โช้คเดิมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีการดัดต่อดัดแปลงตัวเครื่อง รถนะคะ สภาพเดิมนะคะ จากโรงงาน เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์คาดตรงกลางนะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็น LED นะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ รอบคันตัวนี้ฟิล์มนะคะ จะเป็นฟิล์มใส ฟิล์มเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพรถนะคะ อันนี้คือในส่วนของด้านข้างสติกเกอร์ตัว ลาย Black Edition ติดหาให้แล้วเรียบร้อย อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์ 2.5 DDTI นะคะ เครื่องเป็นตัว VGS Turbo นะคะ ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวมือเปิดนะคะ ตัวมือเปิดได้เป็นตัวสีดำนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งที่ได้มาก็จะได้มาเป็นตัวบันไดนะคะ เป็นบันไดจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัว กระบะท้ายนะคะ อันนี้ มาดูกันเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์ Black Edition ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางกับแม็กด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าสภาพแม็กสี่ล้อนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยกินฟุตบาทนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างตัวเซสซีนะคะ บอกเลยว่า ของ Nissan คือสำหรับรถบรรทุกแน่นอนนะคะเซสซีหนาๆเซสซีใหญ่ๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีคราบสนิม ไม่มีรอยสนิมนะคะ รถสวยๆเดิมๆนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถเรานะคะ เป็นรถคัดเกรดคุณภาพนะคะ เป็นรถ มือสองคัดเกรด A นะคะ เอามาไว้รอคุณลูกค้านะคะสำหรับใครที่มองหานะคะ อยากใช้งานนะคะ ก็ แนะนำเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ เป็นพลาสติกสีดำมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ ตัวโลโก้นะคะ Nissan ตัวอักษรนาวาร่านะคะ ตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะคะ ตัว กันชนหลังนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้กันชนจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของกระบะนะคะ ในส่วนของกระบะก็มาพร้อมกับตัวแม็กไลเนอร์แล้วนะคะ สภาพนะคะสวยๆพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ ก่อนที่จะไปดูในส่วนของห้องโดยสารนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ในส่วนยางกับแม็กนะคะบอกเลยว่ายางกับแม็กสี่ล้อก็บอกเลยว่าไม่มีรอยกินฟุตบาทนะสภาพสวยๆโครงสร้างตัวแซสซีนะคะ ไม่มีสนิมโครงสร้างเดิมไม่มีการตัดต่อนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ในส่วนของด้านข้างกันก่อนนะคะ ในส่วนด้านข้างตัวของประตูนะคะ นี่คือสภาพนะคะ โซนด้านข้างสวยๆนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันตัวปรับกระจกนะคะ ปรับกระจกจะเป็นไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ ได้ออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ตัว พับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า center lock นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็น multifunction นะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยนะคะ ตัวพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะ ถัดมาในส่วนของจอเครื่องเล่นนะคะ ขนาดจอเครื่องเล่นก็จะ เชื่อมต่อ FM AM AUX นะคะ เชื่อมต่อวิทยุได้นะคะ แล้วก็ USB AUX ได้นะคะ ในส่วนของ Air เป็น Air Manual นะคะ หรือ Air Analog นั่นเอง ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะนะมาพร้อมกับเกียร์ 6 speed นะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้าสวยๆนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้าก็ในนะคะ ก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ ตรงกลางนะคะ จะแต่งด้วย ผ้านะคะ เป็นลายส้มดำนะคะ ออกแบบมานะคะ ตัดกัน เพื่อความสวยงามนะคะ เบาะหนังสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยขาดรอยยุบนะคะ ในส่วนของด้านหลังแคปกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังแคปนะคะ สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ ในส่วนของพรมหลังคาข้างบนนะคะ คันนี้อาจจะมีเจิมมาบ้างนะคะ รอยเจิมเดี๋ยวเราลบให้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ มาดูภายในห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อภายในห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ ลูกค้า เลยค่ะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าภายในห้องเครื่องคันนี้นะคะ ห้องเครื่องสภาพเดิมนะคะ ตัวเครื่องวางจุดเดิมนะคะ รถไม่มีการดัดแปลงตัวเครื่องตัวถังนะคะ รถทุกคันนะคะ สภาพเดิมนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องบอกเลยว่า ในส่วนของตัวห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ภายในห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยจุดตัวเชื่อมนะคะ ระหว่างตัว เครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ รอยซีลรอยต่างๆนะคะ แน่นนะคะน็อตนะคะ ภายในห้องเครื่องยังไม่เคยขัน แล้วก็ไม่เคยขยับสักตัวเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ สภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของคานคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคานนะคะ ก็เป็นคานเดิมคานแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ ตัวน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ รอยมาร์คต่างๆนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบมีให้เห็นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ บอกเลยว่าก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะน็อตขาฝากระโปรงนะคะเนี่ยค่ะพ่นสีอยู่ยังไม่มีการไขการขยับนะคะ ขาฝากระโปรงนะคะตำแหน่งเดิมจุดเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ครอยมาร์กนะคะ ตะเข็บมุมสันนะคะต่างๆนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะเดิมๆทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสติกเกอร์มอกนะคะ อันนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวยางขอบฝากระโปรงนะคะเนี่ยค่ะ นิ่มๆกันเลยนะคะ จิกให้เห็นเลยเป็นเดิมๆนะคะ คือสภาพของฝากระโปรงเดิมนะคะ สีเดิมนะคะ ไม่มีการทำสีกับสีใดๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็เป็นแผ่นกันความร้อนที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ให้ ชมกันเลยนะคะว่าตัวพุกนะคะยังไม่มีการแกะนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนไม่ย้วยไม่ขาดนะคะ สภาพเดิมๆ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Nissan Navara นะคะ 2.5 ตัว E นะคะ เป็นตัว Black Edition นะคะ เป็นโฉมปี 2020 นะคะ ได้เป็นตัวแคปนะคะ ได้เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ สายบรรทุกหรือว่าสาวกนิสสันนะคะ แนะนำเลยนะคะ รถสภาพสวยๆ รถพร้อมใช้งานนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 40,000 กว่าโลเองนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยอยู่เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าพี่ๆ หรือว่า FC ท่านใดที่สนใจตัวนิสสันอยู่นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหาแพตตี้ได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ เป็นเบอร์ 0971126820 นะคะ 0971126820 ค่ะ เบอร์นี้นะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์สอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ เป็นเบอร์ของแพตตี้โดยตรงเลยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะแพตตี้พาชมรอบๆคันภายในห้องเครื่องกันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชมอยู่สนใจนะคะ ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแพตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ